ฮ้ายฮายสวัสดีค่ะ วันนี้เบลก็มาอยู่กันในเกม Roblox เย้ Roblox เออ นั่นแหละ ก็นี้นะคะเบลก็จะมาเล่นกันในแมป เค เอฟ ซี นะคะ เราก็จะต้องหนีออกไปจากร้านไก่ทอดแห่งนี้ ไม่ค่อยอยากจะหนีไปเลย เพราะมันช่างหอมอร่อยซะเหลือเกิน <laughs> ดูเมนูดิเสมือนจริงเลยนะ หิวเลยเนี่ย โอเคค่ะ นั้นเราไปเริ่มกันเลยจะดีกว่านะคะ เพื่อนพยายามจะกระโดดข้ามแต่มันไม่ได้หรอกเพื่อนอย่าหาขี้โกง เดี๋ยว นี่มันคนละ คนละเจ้ากันไม่ใช่เหรอเฮ้ย ไม่ได้ไหม อันนี้เราจะต้องค่อยๆไปนะคะ อุ้ย <laughs> ตายได้ไงวะ ไอ้บ้าเอ้ย เออ ไปได้ โอเค ต่อไปเราจะไป โอ้ นี่มันเฟรนช์ฟรายที่เราจะต้องเลือกทางที่ถูกต้องนะคะเพื่อน เพื่อนตรงกลางเพื่อน เอ้า เอ้าไม่ใช่เหรอ อะไรเนี่ย นั้นเราตามเพื่อนไปเอานะคะ ตรงนี้ตรงไหนเพื่อนนำทางให้ฉันหน่อยสิ อ้าว เพื่อนไปฝั่งนั้น เหมือนว่าเพื่อนจะรู้นะคะ ทำไมมันดูเป็นแปลกๆ มันไม่สามารถทะลุแต่ว่าถ้าโดนมันก็จะตายเลยนะคะ นี้ โอเค ห้ามโดน เพื่อน โอ้โห เราโดนไปที่เรียบร้อย โดนได้ทุกด่าน ตายได้ทุกด่านจริงๆ นี่มันไก่ทอดที่แสนอร่อย โอ้ แล้วเราจะเข้าไปในไหนเนี่ย โอ้โห นี่เราอยู่กันในไหน ในกล่องเหรอ นี่ใครเนี่ย นี่เจ้าเป็นใครคนที่กินเหรอ กินแล้วก็หลับปุ๋ยเลย เอ๊ะ เดี๋ยว เค เอฟ ซี มีแฮมเบอร์เกอร์ด้วยเหรอเนี่ย <laughs> เพิ่งรู้นะเนี่ย มันไม่ใช่ไหม แบบนี้คือใครที่เล่นตอนกลางคืนมีหิวแน่ๆเหรอ บอกตรง อันนี้เราก็ค่อยๆไปนะคะ ค่อยๆไปอย่างเดียวคือที่หนึ่ง อันนี้เหมือนจะเป็นเฟรนช์ฟรายที่ลากยาว โอเค เราจะลอง เออ โกนิดหน่อยนะคะ ก็คือข้ามไปเลย เออ มันข้ามได้ว่ะ โอเค เพื่อนบอกทำไมเจ้าไปเร็วจังนะ อ๋อ เพราะฉันขี้โกงไงล่ะ <laughs> อันนี้ อืม รู้สึกกลิ่นนี่หอมจังเลยนะ มันช่างหอมซะเหลือเกิน ทำไมเราต้องหนีออกจากร้านแห่งนี้ เอ้ย โอ้โหดจังเลย ทำไมเราต้องหนีออกจากร้านที่หอมหวานขนาดนี้ด้วย แล้วทำไมต้องกระโดดลิ้น ไม่เข้าใจ <laughs> โอเคค่ะ นี่เราค่อยๆไปดีกว่า ไม่งั้นเราก็จะตุยเย่นะคะ ไม่อยากตุยเย่เหมือนตอนนั้นอีกแล้ว รู้สึกกลัวทางลื่น เพราะเวลามันลื่นลงมา มันไม่มีทางหยุดให้ แล้วเราก็จะเลยดกลงมาไง เข้าใจไหม นั่นแหละ ตายได้ไงวะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น เออ ข้ามเลยค่ะ <laughs> ตรงนี้ก็เราก็จะห้ามโดนเจ้าเฟรนช์ฟรายกระติกตอกนิกนะคะ เจ้าคนนั้นเขากินไปเยอะจังเลยนะ มันหอมหวานใช่ไหมล่ะ อันนี้เราห้ามอะไรห้ามโดนเหรอ โอเค เพื่อนกระโดดลงไปเลย เรากระโดดตามปุ๊บ ตาย โอเคค่ะ ไป เออ ได้สักที กระโดดตายไปตั้งหลายรอบ อันนี้ก็กระดูกที่น่าจะเป็นกระดูกไก่นะคะ น่าจะไม่ใช่กระดูกคนอ่ะหรือเปล่า เออ น่าจะเป็นกระดูกคนด้วยแหละมั้ง โอเคเพื่อน เราต้องใจเย็นๆ เธอถึงจะผ่าน เพราะถ้าใจร้อนเราก็จะไม่ผ่านนะเพื่อน โอ้โห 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 ทำไมมันเหมือนจะหล่น แต่ก็ไม่หล่นนะคะ อุ้ย เกือบหล่นนะเมื่อกี้เนี่ย แฮ่ ผ่านแล้วโน่ไม่ อันนี้อะไร อย่าบอกว่าจะเป็นอุจิน้อย โอเคค่ะ เราเตรียมใจไว้แล้ว อุ้ยเดี๋ยว อืม ไม่ให้เตรียมใจเลยเมื่อกี้ อึ๊บ เออ ค่อยๆไปนะคะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กระโดด โอ้โห กระโดดเร็วไป โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราจะจริงจังเกมมือแล้วนะคะ เกมมือ <laughs> โอเค ค่อยๆไปนะคะ เราจะต้องใจเย็นๆ อ่า อย่างนั้น เอ๊ะ อะไรเนี่ย What the fuck เกมนี้ก็ขออภัยใครที่รับประทานอาหารอยู่นะคะ แต่ว่าน่าจะไม่มีใครหรอกมั้งนะ <laughs> หรือเปล่า อันนี้เหมือนว่าเราจะมีอยู่ในท่ออีกแล้วเหรอ <laughs> เดี๋ยวผู้สร้างเดียวกับแมปตอนที่แล้วหรือเปล่า ตายมันเล็กอะ มันเดินยากอยู่นะคะ เราจะต้องค่อยๆไป อีกแล้วข้ามไปตอนนี้เลยละกันนะ ตรงนี้นะคะ เหมือนเขาจะให้เรากด แต่ว่าเรากดไปแล้วมันก็ก็คือตรงนี้จะเปิดนะคะ อ่า แล้วยังไงต่อ อ่า นั่นยังมันปิดละ เราจะต้องทำอะไรต่อ อ่า อันนี้ อันนี้เบลว่ามันจิบจิบนะ มันค่อนข้างที่จะโอเคอยู่ แต่ถ้าตกลงไปเราก็จะต้องเริ่มใหม่ใช่ไหมล่ะ มันก็จะหัวร้อนนิดหน่อยนะคะ <laughs> เราต้องใจเย็นๆ เพราะฉะนั้นเราก็ห้ามใจร้อนนะคะ ถ้าใจร้อนมันก็จะตก แล้วเราก็จะต้องเริ่มใหม่ แล้วเราก็จะหัวร้อนทันทีทันใด <laughs> เหมือนเพื่อนนิดนึง อ่ะ อันนี้อะไรเนี่ย ใครมาทิ้งตรงนี้ตั้งเยอะแยะ เออ นั่นแหละค่ะ ก็ยอมตายดีกว่านะคะ โอเค อึ๊บ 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 โอเค ทำไมมันเยอะจังวะ โอเค อยู่นั่นแหละ <laughs> พี่น้อย มันหอมใช่ไหมล่ะพี่น้อย เออ อันนี้ไม่หอมแล้วค่ะแม่ ไออันนี้อะไรเนี่ย <laughs> ไก่ โอ้ มันหมุนได้ด้วย เราจะต้องรีบไปนะคะ ถ้ามันหมุนเราตกเราก็จะตุย เราจะไปไหน อ่า เหมือนว่าเรานะคะ ออกมาอยู่ข้างนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อึ๊บ เออ ง่ายอยู่ เออ อะไร โอ้โห เดี๋ยว พิซซ่า เค เอฟ ซี มีด้วยเหรอเนี่ย <laughs> มีทุกอย่างจริงๆ นี่มันน่าจะไม่ใช่ เค เอฟ ซี แล้วนะฉันว่า แต่ที่นี่มันหอมหวานจังเลยนะพี่น้อย ใช่เลยครับแม่มันหอมมากเลยครับ เออ อันนี้เราจะไปไหนกันล่ะเพื่อน เพื่อนนำทางไปเลยนั้นไม่ดีกว่าเราแยกกับเพื่อนดีกว่านะคะ แยกกับเพื่อนนี่น่าจะดีกว่า เออ อันนี้ตาลค่ะไม่ดีแล้วค่ะ แยกกับเพื่อนเนี่ยไม่ดีเลย <laughs> อย่าหาทำ โอเค อันนี้เราจะต้องตามเพื่อนไปนะคะ เหมือนเพื่อนจะไปตรงนี้ จริงหรือเปล่า เพื่อน เพื่อนทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ เออ นั้นเราไปกันต่อเลย นี่ไง เจอแล้ว วาร์ปไปเลย เออ ที่นี่ ใกล้ถึงหรือยัง อย่าบอกว่าใกล้แล้ว ใช่ไหม เอ้ย นี่เราออกมาจากนอกร้านแล้วนะ เออ เหมือนว่าเราจะต้องไปในนั้นนะคะ โอ้โห วิ่งไวมาก เดี๋ยว <laughs> เค เอฟ ซี มีตัวนี้ด้วยเหรอ โอ้โห น่าจะไม่ใช่ เค เอฟ ซี แล้วนะ ฉันว่าเนี่ย ตัวนี้มันคุ้นๆนะเนี่ย โอเคค่ะ เราออกมาได้แล้วนะคะ เราก็จะต้องวิ่งไปตรงนั้น ยังจะมีอีกเหรอเนี่ย เออ ไม่มีวาร์ปนะคะ เออ ได้แล้ว เราสามารถออกมาได้แล้วนะคะ ก็จะมีเป็น เออ อันนี้นะคะ เบลเอาเป็นสีรุ้งดีกว่า แล้วก็จะมี เอ้ย ไม่ได้สีรุ้งแล้วดิ สีแดง โอ้โห อันนี้วิ่งแบบไวมาก แล้วก็ค้างเลยค่ะ <laughs> อย่าหาวิ่งไวขนาดนี้นะ ไม่งั้นมันก็จะค้างแบบนี้ โอเคค่ะ ทุกคนก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ วิวค่ะ